SDLG ER 636H ขนาด 3 ตันครึ่ง มีตู้เก๋ง มีแอร์พร้อม มีลาย piping รถขุดตู้แอร์ โคมัสุ PC 30 MR 3 รุ่นใหม่ล่าสุด ออกใหม่1.2 ล้าน 1.3 ล้าน 2รถสวยขายลูกค้าเพียง 439,000 บาท โกเบโก้ SK 60-C ขนาด 6 ตัน ตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีดบุงกี แคท306 มีลาย piping พร้อม มีใบดัน แท็กเหล็ก มีตู้ สภาพสวยๆ 5,000 ชั่วโมง โกมาสุ PC 40 MR1 หรือว่ารุ่น 9 รถนอกนำเข้า ราคาโปรโมชั่นปกติ 339 ลด 40,000 จ่ายเพียง 299,000 บาท คันนี้ PC 60 รุ่น 7 ของแถม 3 รายการ โคมัสุ PC 60 รุ่น 7 คันนี้ราคาเดิม คันนี้ยันมา VYB 301 ขนาด 3 ตัน พร้อมส่งมอบราคาถูกที่สุดในร้าน 179,000 บาท ส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลย ชอบคันไหนกดไลค์กดแชร์ capture หน้าจอได้เลยครับฝ่ายขาย 0616960160 ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี